สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะอยู่กับสาว Rissty พาเลาะในช่อง YouTube เนาะวันนี้สาว Rissty พาเลาะอ่ะอยู่ที่วัดบ้านห่องเตยเนาะค่ะอยู่กับหมอลำทศพรน้อยสายลมหวลนะคะ อันนี้ค่ะหมอลำทศพรเพิ่นพาสาว Rissty มานะคะ งามงามนะคะผู้บ่าวมาพอผู้บ่าวกำลังจัดฉากนะคะ <laughs> หมอลำทศพรเจ้ามาหยังนี่
มาเมียมานี่ มาหารอเรียน
หาล้อเล่นบ่งานอีหยังเพิ่น
งานสมโภชจน
อ๋อเพิ่นสมโภชบ่นี่ผู้บ่าวเนาะ
ที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเด้อ
เพิ่น สาวตีมาพ้อนะครับเพิ่นเฮ็ดงามงามแนวนี้สาวตีเฮ็ดบ่เป็นดอก
หัดเห็ดที่ละ
บ่ค่ะ <laughs> มาพ้อเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเนาะ
พูดหันลงนั่งปุ่นใน ผู้ดกหญ้าตามความสะอาดเด้อพี่น้อง
โอ้ นี่ค่ะเพิ่นกระดกหญ้าทำความสะอาดเนาะ
คนพิการครับ
<laughs> เจ้าเจ้ามัน
นี่บ่ ก็ที่นั่งเต็มตารางนี่บ่จอย
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง
บ่ได้กางเต็นท์แม่นบ่ กลางเหรอ บ่ได้กางบ่ได้กางมันล่ม
บรรยากาศวัดเนาะค่ะ
บ่มีฝนดอก มันกลางคืนเนาะสิสิกางเฮ็ดหยัง
อุ้ยงาม มากค่ะมาเบิ่งกับสาว Rissty
ฮะ
นะคะ
บ่
สาว Rissty พาเรามาเบิ่งวัดบ้านห่องเตยเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะสวยนะคะของต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้องรูปแล้วก็ดังนะคะพี่น้องมาเบิ่งนำกันค่ะอ่านหมอลำทศพรมารูปเบิ่งแหน่ นะคะพี่น้องรูปแล้วดังนะคะพี่น้อง ผู้ใดมีดวงมีบุญมีวาสนาก็ดังมองๆนะคะพี่น้องค่ะ หมอลำทศพรมาลองดะรูปเบิ่งแหน่ เพิ่นสิมีงานสมโภชขึ้นเร็วๆนะคะ เอาดังๆอธิษฐานนั่นเนาะเออ